สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาดูการ test run เครื่องชิลเลอร์นะคะ เครื่องชิลเลอร์ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจแบบ air cool ค่ะ เป็นแพ็กเกจพร้อมใช้งานนะคะ อ่ะค่ะ ช่างเน็ตเปิดเครื่องได้เลยค่ะ
นะครับ อย่างแรกคือ ถ้าเราต่อไฟถูกนะครับ มันจะมีไฟมันจะติดนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราต่อไม่ถูกไฟมันจะไม่ติด
ค่ะ
ง่ายแค่นี้นะ
อันนี้ก็คือต่อน้ำจ่ายน้ำจ่ายไฟไว้เรียบร้อยแล้ว มีการต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือช่างได้มีการต่อน้ำต่อไฟเพื่อ test run แล้วนะคะ อ่ะ ค่ะ อันนี้คือเปิด
เซอร์นะครับ คือน้ำที่วนอยู่ในถัง
ค่ะ
โอเค ต่อไปก็ sub นะครับ
อ๋อ อันนี้คือเปิดปั๊มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ sub
อ๋อ
ก็คือ จ่ายน้ำไปหาโหลดให้ลูกค้าครับ
น้ำ ค่ะ อ๋ออันนี้คือเราต้องเปิดปั๊มก่อน
นี้ ใช่ครับ
แล้วเราก็มาเปิดที่คอม
ต่อไป คอมเพรสเซอร์
อ๋อ เราเปิดสลับกันได้ไหมคะ เปิดคอมก่อนแล้วค่อยเปิดปั๊มได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ เราต้องเรียง
อ๋อต้องเป็นขั้นตอนโอเค
ใช่ครับ เราต้องรอนี่ครับ มันกำลังนับประมาณ2 นาทีได้ครับ
อืม
หน่วงของคอมครับ
อันนี้ก็เป็นภายในนะคะ ที่เรามีการหุ้มฉนวนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปั๊มก็ทำงานแล้ว เดี๋ยวรออุณหภูมิน้ำได้นะคะ เครื่องก็จะ test เครื่องก็จะทำงาน
นี่นะครับคือ water outlet นะครับ คือน้ำจ่ายไปหาเครื่องจักรของลูกค้า
อ๋อ
นี่คือ water inlet คือน้ำที่กลับจาก เครื่องจักรของลูกค้านะครับ
ค่ะ
make up คือน้ำเติม
อันนี้ก็คือน้ำที่เติมเข้าเครื่องค่ะ
ใช่น้ำเติม ใช่ครับ overflow คือน้ำล้น น้ำล้นจากในถัง
ค่ะ
โอเค water drain คือน้ำทิ้งครับ
อ๋อ อันนี้คือวาล์วที่ใช้ปิดเปิดน้ำเวลาต้องการทิ้งน้ำค่ะ
ใช่ครับนี่ครับคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้ว
อ๋อ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือคอมทำงานแล้ว เครื่อง run ปกตินะคะ
ครับ
อันนี้นะคะก็เครื่องก็ run เรียบร้อยปกติค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่ช่างจะแนะนำการตั้งอุณหภูมินะคะ ช่างคะตั้งยังไงคะ
อย่างแรกครับ กดเซตค้าง นี่ตัว C กระพริบเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะกดตรงเซต
นี่เราก็เลือกอุณหภูมิได้เลยครับ สมมุติเราเอา10 องศาเราเลือกให้มันได้10 องศา จากนั้นเรากดเซต ปึ๊บ
อีกครั้งหนึ่งอ๋อ
ใช่ครับ ถ้ามันถึงอุณหภูมิ 10 องศา มันจะตัด
อืมเครื่องก็จะตัดค่ะ
ใช่
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เครื่องใช้งานปกติ เดี๋ยววันนี้เราจะจัดส่งเครื่องให้ลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้ารอรับได้เลยนะคะ